สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร Venti Venti เป็นตัวละครระดับ 5 ดาวที่กำลัง fever มาแรง เพราะว่าอยู่ในตู้ limited นะครับ ธาตุลม ด้วยความที่ มี skill หลากหลาย แถมยังเป็นนักธนู ดังนั้น Venti ก็จะเล่นได้ หลายแบบ นะครับ ไม่ใช่หลายแบบก็ 2 แบบ แบบแรกก็คือ support นะครับ เน้นใช้ skill AOE 2 ก็เป็นนักธนูชาร์จยิงชาร์จยิงธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดู skill ก่อน เบื้องต้นนะ การโจมตีปกติ Venti นะครับ
はあ。
ชาร์จยิงก็ กด R หรือกดคลิกซ้ายแช่ค้างครับ แล้วก็ยิงออกไป นะ ถ้าปลดกลุ่มดาวได้ก็จะเก่งขึ้น เรื่องการปลดกลุ่มดาวเนี่ย คุณไปอ่านดูเอาเองก็ได้ครับอย่างเงี้ยนะครับ เล็งโจมตีจะยิงสอนเพิ่มอีก 2 ดอกกลายเป็น 3 ดอก แต่ละดอกก็จะได้ความเสียหาย 33% นะครับ อันนี้ความต้านทานธาตุลมต่ำลง เรื่องดวงดาวนี่ คิดว่าน่าจะอ่านแล้วเข้าใจได้นะครับ เพราะมันทำความเข้าใจได้เลย แต่ว่า สำหรับการปลดดาวก็ต้องหา Venti เพิ่มอีก ซึ่งบางคนมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ เอา skill ต่อมา skill ตัว E skill ตัว E ใช้ได้ 2 แบบ แบบแรกกดใช้ธรรมดาครับ
一緒に遊ぼうよ。
มันจะเป็นการพัดศัตรูให้ลอยขึ้น ไม่ใช่ลอยขึ้นธรรมดานะ มันลอยขึ้นแล้วมันตกลงอย่างช้าๆนะครับ ดังนั้นมันได้เปรียบมากในการที่กำลังโจมตีฟรีๆ ได้หลายวินาที แต่ถ้าเกิดว่า คุณกดค้าง
足元に気をつけて。うん。
คุณสามารถลอยได้นะครับ ลอยอยู่อย่างนี้ได้ ใช้หลบการโจมตีหลายๆ ท่าของทั้งบอสของทั้ง monster ปกติได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงใช้ในเรื่องของการปีนป่ายได้ด้วย คุณสามารถลดพลังกายจากการปีนป่ายได้เยอะมากจากท่าลอยๆเนี่ยนะครับ ต่อไป ท่า ultimate ถ้าอยากจะได้ท่า ultimate ก็ต้องมี ตัวมาสังเวยก่อนนะครับ
走るより飛ぶ方が早い。はあ、あれ、ほ
ถ้า ulti ใช้พร้อมใช้แล้วนะครับ
はあ、はあ、ふっ、ふっ。
แต่ว่าท่า ulti ของ Venti เนี่ย จะเป็นท่า ulti AOE ที่กว้างมากๆนะครับ แล้วก็ใหญ่มากด้วย แต่มีข้อบ่งใช้ก็คือ ด้วยความที่มันเป็นการกระจายธาตุนะครับ ดังนั้น รูปแบบของการใช้เนี่ย อย่างน้อยก็ควรทำให้ศัตรูติดธาตุอะไรสักอย่างก่อนนะครับ เนี่ยครับ
逃げようなんて思わないでよね。
พอติดแล้วก็ ซัดเลย ด้วยความที่เป็นอันติที่รุนแรงและทรงพลังนะครับ ดังนั้น ถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ตายหมด โดนในชุดเดียวนะครับ คือใครที่โดนพัดได้เนี่ยตายหมด
はあ。ほ、ここだよ。ほ、逃げようなんて思わないでよね。
ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูท่วงท่ากันแล้ว ต่อไปไปดู เรื่องของสวมใส่บ้าง เรื่องของสวมใส่เนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะ เพราะว่าผมจะอธิบายให้มันละเอียดขึ้น เนื่องจากตัวละครเนี่ยเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับ ปั้นไม่ดีมันก็เก่งได้แค่นิดเดียว แต่ถ้าปั้นดีๆ มันจะโคตรเก่งเลยนะ ก่อนอื่นมาดู ของสวมใส่ประเภท อาวุธก่อนนะครับ อาวุธเนี่ยพื้นฐาน ถ้ายังคงความเป็นนักธนูอยู่ ผมยังใช้ Sharpshooter สี3ดาวนะครับ แล้วขัดเกลาระดับ 4 ตีบวกระดับ 50 นะครับ พลังโจมตี ถือว่าใช้ได้ ความแรงครินี่ตัดออกไปเลย เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้ใส่ของครินะครับ ถือว่าออฟไม่ดี แต่ผมเอาออฟล่าง นะครับ ยิงใส่จุดอ่อน แล้วมันจะแรงกว่าเดิม 42% ก็คือแรงมาก แต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนอาวุธได้เป็นอีกแบบหนึ่ง ประเภทอีกแบบหนึ่งที่ แนะนำก็คือ ตัวนี้นะครับ skill ธาตุนะและท่าไม้ตายสร้างความเสียหายขึ้น 24% แต่ว่า 24% เนี่ยถามว่าดีไหม ถ้าเราใส่ของโจมตีทั้งหมดเน้นโจมตีเนี่ย มันจะแรงได้พอๆกัน แต่ว่าจะยิงเบากว่า ยิงเบากว่านะ ส่วน skill ธาตุจะแรงกว่านิดเดียว อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบซึ่งผมลองมาแล้ว ดังนั้นธนูตัวเนี้ย ถ้าคุณขัดเกลาได้ ถ้าคุณขัดเกลาได้สัก 2 หรือ 3 เนี่ย มันก็จะ work แต่ถ้าขัดเกลาไม่ได้ เน้นพลังโจมตีของอาวุธก็จะดี ธนูที่ 2 ที่ใส่ได้คือธนูประเภทนี้ นะครับ หลังจากสร้างความเสียหายด้วย skill ธาตุแล้วจะมีโอกาส 40% reset cooldown ของ skill นี้ ก็คือ skill ของ Venti เนี่ย มัน cooldown นิดเดียวนะครับ แค่ 6 วิ พอใช้ปุ๊บ มีโอกาส 40%ที่จะ reset cooldown ก็มีโอกาสที่จะใช้ skill E ได้ 2 ทีนะครับ พับๆ ก็ได้นะ แต่ว่า มันก็แค่นั้นแหละนะครับ เพียงแต่ option นี่ดู option ซะก่อน option คือการฟื้นฟูพลังงาน option การฟื้นฟูพลังงานเนี่ย เวลาคุณโจมตี monster หรือ monster ตาย เคยเห็นไหมว่ามันมีลูกแก้วเล็กๆลอยเข้ามาหาตัว อันเนี้ยคือการฟื้นฟูพลังงาน นะครับ เมื่อพลังงานเต็มจะใช้ ultimate ได้ พอรู้เรื่องการฟื้นฟูพลังงาน ผมก็จะให้คุณดูอันนี้ต่อ อันนี้คือพรสวรรค์ท่าไม้ตายของ Venti ค่าสถานะ skill Venti พลังงานธาตุในการใช้ชาร์จให้เต็ม 60 60 คืออะไร มันคือค่าที่โคตรน้อย ผมจะให้ดู ชางหลิง ถ้าไม้ตายชางหลิง พลังงานธาตุต้องใช้ 80ของ บาบาร่า พลังงานธาตุต้องใช้ 80 ของ ชงยุน ชังยุน พลังงานธาตุต้องใช้ 40 เนี่ย ดังนั้นใครที่ใช้พลังงานธาตุน้อย เกรดจะเต็มเร็วนะครับ ส่วน Venti ถ้าไม้ตายโคตรทรงพลัง แต่ใช้ พลังงานธาตุแค่ 60 ผมถือว่าน้อย ดังนั้น ของสวมใส่มันมีความเป็นไปได้ว่าจะฟื้นฟูพลังงานธาตุก็โอเค นะครับ หรือจะเน้นโจมตีจุดอ่อนก็โอเคเช่นกัน มาดูเรื่อง Artifact บ้าง Artifact นะที่ผมใช้อยู่ก็คือใช้เซตนี้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูพลังงานธาตุขึ้น 20% แล้วก็ใช้เซต Resolution เพิ่มพลังโจมตี 18 แต่ว่า ถามว่าตรงใจไหม ก็ไม่ตรงใจ ถ้าถามแล้วก็ถ้าถามต่อว่าแล้วผมเล็งอะไรไว้ อ่ะงั้นก็มาดูที่ผมเล็งไว้ ที่ผมเล็งไว้นะ มันก็จะเป็น ก็ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ เซตนี้นะ เซตนี้นะครับที่ผมเล็งไว้คือเซตนี้ ก็คือฟื้นฟูพลังงานธาตุขึ้น 20% กับอีกเซตหนึ่ง ก็คือเซตช็อกโกแลต 2 เซตเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุขึ้น 20% ก็คือ ulti ของ Venti ดีมาก ใช้เคลียร์พวกดัน ใช้เคลียร์ดันดีมากนะครับ พวกSpiral Abyss อะไรพวกเนี้ยมันจะมีประโยชน์กับเรามาก ดังนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งเกรดเต็มเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้น ผมจะฟื้นฟู 2 อันเลย ให้มันเป็น 40 40% แต่ว่ามันไม่จบแค่นี้ ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง Artifact เสริมอีกนิดนึงนะครับ Artifact เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมด 5 อย่างนะ เริ่มต้นที่ดอกไม้ นี่ แล้วตามด้วยขนนก ดอกไม้กับขนนกเนี่ย option รองมัน fix นะครับ ก็คือดอกไม้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะกดไปตรงไหน มันจะเป็นพลังชีวิตแบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ ขนนกกูจะกดไปตรงไหน มันก็จะเป็นพลังโจมตีแบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ แต่ 3 อันหลังเนี่ย มันต่างกัน มันมีตั้งแต่พลังป้องกัน โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน พลังป้องกัน ฟื้นฟูพลังงาน พลังชีวิต ฟื้นฟูพลังงาน แล้วผมมองหา orb ไหนอยู่ ผมกำลังมองหา orb เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู หายาก หายาก เดี๋ยวหาตรงนี้ง่ายกว่า เพราะผมไม่รู้มันอยู่ไหน อ่ะนี่ หา orb ประเภทนี้ เห็นไหมโบนัสความเสียหายน้ำ 15% นี่ ผมมองหา orb อย่างนี้อยู่ ซึ่งมันไม่ได้ออกง่ายนักนะครับ แล้วก็บางทีมันบทที่มันจะมาเนี่ย มันก็ไม่ได้มาให้แบบให้เรารู้ตัว เผลอเอาไปย่อยก็มี ผมเนี่ย เผลอเอาไปย่อยเยอะโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ไหน มันจะมีอยู่ถ้วยนะครับ ถ้วยหน้าตาอย่างนี้ นี่โบนัสความเสียหายลม ถ้าเป็นไปได้ ผมจะเอา2เซตที่ผมกล่าวในข้างต้น แล้วต้องเป็นโบนัสความเสียหายลมด้วย ถ้าไม่ใช่โบนัสความเสียหายลม อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือฟื้นฟูพลังงาน ส่วนใหญ่ฟื้นฟูพลังงานก็ได้ หรือจะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งในตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของ artifact ที่เราจะต้องหามาปริมาณมาก เพราะ option มันสุ่มโคตรๆ แล้วที่สำคัญคือเวลาคุณเอา artifact ไปบวกกันอะตอนบวกอะมันไม่บอกนะครับ เขาจะไม่บอกหรอกว่าให้คุณเอา option อะไรไปบวก ก็ต้องระมัดระวังมากๆ แล้วค่อยๆ กดทีละชิ้นว่าเฮ้ยอันนี้ใช่เปล่าวะนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีวิธีดูว่าดูยังไงก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ
うん。もっと聞きたいなら、リンゴをちょうだいよ。
น่าจะเข้าใจกันหมดนะครับ เดี๋ยวไปสู้กับหมออีกชุดหนึ่งแล้วกันฮิวก่อน
ふっほっほっ
ให้มีการกระจายธาตุเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ほっ。
อ่ะ
ゴバ火を吹け。
ほはあ、あちゃー。
เนี่ยครับ เห็นไหมพอลูกแก้วขึ้นปุ๊บคิวมันขึ้น ไปดูค่า status ของการฟื้นฟู ก็จะอยู่ที่รายละเอียดนะครับ แล้วก็ การฟื้นฟูพลังงาน ตอนนี้ผมอยู่ที่ 144% นะครับ มีคำอธิบายบอกนะ เนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้อนุธาตุลูกแก้วอนุธาตุเพื่อเสริมพลังงานธาตุนะครับ ค่านี้สูงการเสริมพลังงานธาตุก็ยิ่งสูงขึ้น ละ เรียบร้อยนะครับ คำอธิบายแล้วก็จากที่ผมอธิบายไปน่าจะเข้าใจกันทุกคน แต่ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามเข้ามาใต้คลิปในเพจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ที่คุณสะดวก ก็ยินดีตอบให้ แล้วก็ ดึกๆกลางค่ำกลางคืนนะครับ มีสตรีมด้วยช่องเนี้ยสตรีมนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานฝากชมฝากดูด้วยได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณมากที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ